กาบกาบเอออันนี้ก็ชอบเออเก่งมากเลยอันนี้บล็อกบล็อกใช่ไหมคะ วันนี้หมอมะเหมี่ยวกับน้องทับทิมนะคะน้องทับทิมแปดเดือนแล้วน้องทับทิมสวัสดีค่ะ จะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเราจะเล่นกับลูกวัย เจ็ดถึงแปด เดือนยังไงให้พัฒนาการดีนะคะแล้วก็พัฒนาการมีอะไรบ้างนะของเล่นที่จำเป็นนะว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเย้ สำหรับ พัฒนาการนะคะ ห้าด้านวัยนี้นะคะด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่เนาะเด็กก็จะนั่งนั่งได้มั่นคงแล้วเห็นไหม เอี้ยวตัวนะคะหยิบของเล่นได้เนาะเอี้ยวตัวหยิบของเล่นอ่าเห็นไหมหันขวับเลยแล้วก็จะสามารถเกาะยืนได้นะคะคราวนี้เราจะกระตุ้นให้ลูกเกาะยืนก็โดยเอาของเล่นนะคะล่อเป้านะคะให้เขาเกาะยืนขึ้นมาเนาะประมาณแบบนี้นะคะสำหรับ กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะเด็กๆก็จะสามารถจ้องมองหนังสือนะคะ ได้นานประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะคะน้องก็แนะนำนะคะให้ทุกๆบ้านนะคะอ่านหนังสือนิทานเนาะจะเป็นช่วงเวลาก่อนนอนหรือว่าเวลาไหนก็ได้เอาที่เราสะดวกใช่ไหมคะอ่าแล้วลูกก็จะได้ รักการอ่านนะงดจอนะคะก็ให้อ่านนิทานเอาเนาะชี้เป็ดชี้หมูอะไรให้เขาดูในนี้นะคะสำหรับด้านการเข้าใจภาษานะคะเด็กวัยนี้ก็จะจำชื่อตัวเองได้แล้วค่ะเวลาเราเรียกชื่อเขาเนาะเขาก็จะหันมาใช่ไหม ทับทิมทับทิม จ้าเอ อาค่ะแล้วก็เรื่องการพูดนะคะเขาก็จะพูดเป็นคำที่พอฟังรู้เรื่องนะคะบางบ้านอาจจะปะปะมามาอะไรประมาณนี้เนาะแต่อย่างบ้านเรานะคะก็จะให้เรียกพ่อเรียกแม่เนาะเขาก็จะพูดแม่แม่ประมาณนี้ได้เนาะตอนที่เราแบบเดินออกไปหรือว่าเราฝากเขาไว้กับคนอื่นเขาก็จะตะโกนเรียกชัดเจนนะคะแล้วก็คำที่เขาพูดบ่อยมากนะคะช่วงนี้เนาะช่วงแปดเดือนก็คือมัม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 อ่าเพราะว่าทุกครั้งที่เรากินข้าวเนาะเราก็จะพูดว่ามัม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 ทับทิมก็จะมัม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 นะก็อยากให้ทุกบ้านกระตุ้นการพูดของเด็กนะคะด้วยการพูดให้เขาฟังนะคะพูดบ่อยๆเป็นคำเดี่ยวๆซ้ำๆย้ำๆประมาณนี้เอออยากเล่นกล้องเออด้านที่ห้านะคะด้านปฏิสัมพันธ์เนาะอ่าเด็กวัยนี้ก็จะชอบเล่นจ๊ะเอ๋มากเลย เราก็จะสามารถหลบข้างหลังม่านหลังฉากหลังผ้าอะไรก็ได้ค่ะ จ๊ะเอ๋ อย่างนี้อะจ๊ะจ๊ะ จะเอ๋ เด็กก็จะรอคอยเนาะให้เราเนี่ยโผล่มาเล่นกับเขานะคะ ของเล่นนะคะสำหรับวัยนี้มีอะไรบ้าง นี่ flashcard เหมือนเดิม แม่ก็จะร้องว่าแบะ ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าแกะนะคะแบะ แกะยิ้มใหญ่เลยใช่ไหมแอะอืมค่ะเราก็จะให้ลูกดูรูปจริงๆนะว่ามันคืออะไรแล้วก็ร้องให้ฟังเขาก็จะชอบมากเลย กาดกาดกาด กาดกาดกาดเอออันนี้ก็ชอบใช่ไหมคะเราอาจจะทายกับเขาก็ได้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่บ้านนะคะก็เล่นแค่นี้ก็พอนะคะไม่ต้องให้ลูกท่องจำอะไรหรือว่าบ้านไหนจะแฟดไวๆก็ได้อันนี้แล้วแต่เทคนิคแต่ละบ้านเนาะไม่ว่ากันนะคะโม บัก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  อันไหนบักบักไหนหยิบให้แม่หน่อย เออเก่งมากเลยอันนี้บักบักใช่ไหมคะลูกโอ้ยเมียวเฮ้ย อันนี้อะไรอ๊อบอ๊อบ อ้าวมาดูซิอันไหนเมียว โอ้โห เก่งจังเลย อ่าหนังสือนะคะหนังสือเนี่ยเราก็จะเป็นหนังสือภาพ ชัดๆนะคะอาจจะเป็นรูปจริงรูปการ์ตูนอะไรก็แล้วแต่นะคะเนื้อเรื่องที่ไม่ซับซ้อนไปนะคะแต่บ้านเนี้ยเนี่ยช่วงนี้ชอบสัตว์มากเนาะ อ่าเราก็พอเปิดแมวเราก็แมวให้เขาฟังอย่างเงี้ยแมวเขาก็จะชอบเออแล้วก็จะยิ้มในหันมาดูเนาะ อ่าชอบไหมคะ หนังสือนิทาน ตอนนี้ชอบสีสันสดใสนะเลยชอบหนูน้อยหมวกแดง
เรามาอ่านหนังสือ เรื่องอะไรนะคะ สัตว์เลี้ยงผู้น่ารักเหรอคะลูก ว้าว มีตัวอะไรบ้างนะ มีหมาเห่าหมาเห่ายังไงหมาเห่าห้องห้อง อันนี้ตัวไหน แมว เมียว แมวรักเมียว
ไหนหมาเห่าใหม่สิห้อง ห้อง หมาเห่าห้องหมาเห่าห้องมา ยิ้มอะไรอ่ะฮะชอบอาลาวีโกเราก็ยังใช้อยู่นะคะก็เอาไว้พักมือคุณแม่นะคะเวลาทำกับข้าวให้ลูกทานเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็สามารถเกาะยืนเดินรอบอาลาวีโกได้แล้วแต่ว่าช่วงที่เราไม่ได้อยู่กับเขาเราก็เอาเขาใส่ในที่นั่งนะคะแล้วก็พวกของเดิมนะคะที่กดกดเปียโนที่มีเสียงนี่ก็คือลูกก็จะชอบเหมือนกันอ่าก็ยังสนุกสนานกับของเล่นที่แม่ซื้อมาตั้งแต่ สามถึงสี่ เดือนอยู่นะคะ
How me chic This is my mom and this is my dad. When my mom put me in her pouch, my mom.
สำหรับลูกวัยนี้นะคะเขาก็จะมีความสามารถมากขึ้นเนาะก็จะฟังสิ่งที่เราพูดกับเขาได้เข้าใจมากขึ้นนะคะมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสชอบบอกปฏิเสธนะคะสั่นหัวอย่างนี้ได้นะคะเรื่องสายตาเนี่ยก็จะชัดมองเห็นทุกอย่างชัดเจนมากมีความเห็น ทุกสีชัดเจนเนาะบางทีมดเล็กๆก็เห็นนะคะความตื้นความลึกก็เห็นเพราะฉะนั้นเด็กวัยนี้เนี่ยจะสามารถคว้าจับสิ่งของได้ดีมากนะคะก็นอกจากของเล่นแล้วนะคะเรื่องการกินอาหารนะคะอย่าลืมให้ลูกคว้าจับอาหารนะคะกินเองนะโดยหั่นเป็นแท่งนะคะยาวๆประมาณนิ้วชี้นะคะแล้วก็ให้ลูกคว้าจับแบบนี้นี่ก็จะกระตุ้นพัฒนาการทั้งห้าด้านของลูกเลยค่ะทั้งได้ตาดูอาหารนะคะมือหยิบจับสัมผัสจมูกดมกลิ่นลิ้นรับรสชาตินะคะและที่สำคัญบางทีปาลงพื้นดังแหมะแล้วก็ได้ยินเสียงเนาะแบบนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อของเล่นอะไรราคาแพงนะคะเรื่องการกินเนี่ยก็อย่าลืมให้ลูกหยิบจับอาหารกินเองด้วยนะคะ อ่าทับทิม มาหาแม่มา มาหาแม่มาแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาจะชอบเลียนแบบผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการทำนะคะอย่างบ้านเราเนี่ยจะสอนให้เขาสวัสดีตั้งแต่ประมาณเจ็ดเดือนเนาะช่วงนี้ประมาณแปดเดือนก็สามารถทำได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบ้านไหนนะคะอยากให้ลูกพูดได้เร็วนะคะพยายามพูดบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆแล้วก็ทำให้ลูกดูนะคะแล้วก็พฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีที่เราไม่อยากให้ลูกทำก็พยายามอย่าทำให้ลูกเห็นแล้วกันค่ะอันไหนสวัสดีสิสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ เห็นไหมสวัสดีค่ะไม่สวยแต่ทำได้แล้วนะคะแปดเดือนกิจกรรมการเล่นกับลูกนะคะแบบไม่ต้องใช้ของเล่นนะเราเล่นอะไรกับลูกได้บ้างนะคะก็เล่นจ๊ะเอเนาะไม่ต้องใช้ของเล่นนะคะก็จะทำให้เขาฝึกความจำว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงไหนแล้วจะโผล่มาตรงไหนนะคะการเล่นซ่อนหานะคะเด็กก็จะเริ่มจำได้แล้วว่าวัตถุอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาผ้าปิดถึงแม้จะมองไม่เห็นก็แปลว่ายังมีของอยู่เด็กก็จะเปิดออกมาได้แล้วนะอันนี้เป็นความสามารถที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้ลูกอารมณ์ดีนะคะสามารถอุ้มลูกนะคะเต้นไปด้วยร้องเพลงกันไปด้วยนะคะกิจกรรมที่น้องทับทิมชอบมากเลยคืออะไรคะน้องทับทิมชอบส่องกระจกมากนะคะส่องกระจกแล้วก็ยิ้มให้กระจกใช่ไหมสำหรับการเล่นแบบไม่ใช่ของเล่นนะคะเนาะเราก็จะสามารถให้ลูกนะคะหยิบจับวัตถุต่างๆนะอันนี้มันยกตัวอย่างประกอบนะไม่ว่าเป็นกระดาษสำลงสำลีอะไรต่างๆนะคะเราก็บอกให้ลูกฟังว่าอันนี้แข็งๆนะสมมติไม้แข็งๆนะสำลีนุ่มๆนะเราก็บอกเขาได้นะคะตอนนี้จะชอบใช้ของนะมามาเคาะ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 ให้เกิดเสียงกันเนาะอ่าก็สนุกสนานนะคะมีเสียงออกมา ข้อควรระวังนะคะสำหรับการเลี้ยงลูกวัยนี้ก็คือการที่เขาเนี่ยสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ เกาะยืนได้ปีนป่ายได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังสิ่งแวดล้อมในบ้านเราให้ปลอดภัยนะคะ สิ่งไหนที่สามารถคว้าจับแล้วอันตรายเนี่ยก็ต้องเอาออกให้ห่างจากมือเด็กนะคะ อย่างเช่นบางน้ำยาเช็ดพื้นนะคะ น้ำยาสีชมพูไว้ในขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กวัยนี้เขาชอบเล่นขวดน้ำด้วยอาจจะมีการกระดกเข้าปากก็จะเกิดอันตรายได้นะคะ และก็วัยนี้เขาก็จะกลัวคนแปลกหน้าด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอคนแปลกหน้าเราร้องไห้ไม่ให้อุ้มนี่ก็คือเรื่องปกตินะคะ ไม่ใช่ว่าเขาติดแม่เนาะ สำหรับบ้านไหนนะคะ ที่มีปัญหารู้สึกว่าลูกเนี่ยพัฒนาการช้าไม่สมวัยนะคะ ก็ลองเล่นกับลูกเนาะตามที่คุณหมอแนะนำแล้วก็ถ้าหนึ่งเดือนนะคะ พัฒนาการไม่ดีขึ้นนะคะ ก็แนะนำไปปรึกษาคุณหมอเด็ก หรือว่าคุณหมอพัฒนาการเด็กใกล้บ้านได้ค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอมะเหมี่ยวกับน้องทับทิมด้วยนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ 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 เก่งมากค่ะอ่ะตบมือ